สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูชื่อคุณครูเอิงนะคะ คุณครูสุภวรรณเฮงประสาทพรค่ะ วันนี้จะมาสอนคำศัพท์ในหัวข้อหมวดสีค่ะ เรามาสะกดกันนะคะ สอเสือ สระอี เราออกเสียงว่าสีค่ะ เรามาเรียนคำศัพท์คำที่หนึ่งกันเลยนะคะ ดำ ออกเสียงว่า ดำ เรามาสะกดกันนะคะ ดอเด็ก สระอำ ออกเสียงว่าดำ คำที่สอง แดง ออกเสียงว่าแดง เรามาสะกดกันนะคะ สระแอ ดอเด็ก งองู แดง คำที่สามค่ะ ออกเสียงว่า ขาว เรามาสะกดกันนะคะ ขอไข่ สระอา วอแหวน ขาว คำที่สี่ค่ะ ออกเสียงว่า ฟ้า เรามาสะกดกันนะคะ ฟอฟัน ไม้โท สระอา ฟ้า คำที่ห้า ออกเสียงว่า ม่วง เรามาสะกดกันนะคะ มอม้า ไม้เอก วอแหวน งองู มออวมวงไม้เอก ม่วง คำที่หกค่ะ ออกเสียงว่า เขียว เขียว เรามาสะกดกันนะคะ สระเอ ขอไข่ สระอี ยอยักษ์ วอแหวน ขอเอียวอเขียวค่ะ คำที่เจ็ด ออกเสียงว่า ชมพู เรามาสะกดกันนะคะ ชอช้าง มอม้า พอพาน สระอู ชมพู คำที่แปดค่ะ ออกเสียง สีเหลือง สะกดนะคะ สระเอ หอหีบ ลอลิง สระอือ ออ่าง งองู หอรอเอืองอเหลืองค่ะ คำที่เก้า ออกเสียงว่า น้ำเงิน เรามาสะกดกันนะคะ นอหนู สระอำ ไม้โท สระเอ งองู สระอิ นอหนู น้ำเงิน คำที่สิบ ออกเสียงว่า น้ำตาล เรามาสะกดกันนะคะ นอหนู สระอำ ไม้โท ตอเต่า สระอา ลอลิง น้ำตาล ค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนในหัวข้อหมวดสีต่างๆไปแล้วนะคะ จำนวนทั้งหมดกี่สีคะ บอกคุณครูได้เลยค่ะ เก่งมากค่ะ ทั้งหมดนะคะ มีจำนวนสิบสีนะคะ ฝากเด็กๆนะคะ หมั่นทบทวน แล้วก็เขียน แล้วก็ฝึกสะกดนิ้วมือด้วยนะคะ ออกเสียงเป็นประจำด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเอิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ